ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Honda One Make Race สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ Honda One Make Race เรานะครับจะมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ สนาม ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ สนามที่สองนะครับเราก็จะไปกันที่เดิมนะครับ โดยไปร่วมงานกับ พี ที Magneton Racing Series นะครับในวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับมิถุนายนนะครับ ส่วนสนามถัดมานะครับจะเว้นช่วงห่างไประยะหนึ่งนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคมที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยานะครับร่วมกับงาน พี ที Magneton Racing Series นะครับแล้วก็จะปิดท้ายที่ไฮไลท์ของเรานะครับก็คือสนามเฉพาะกิจนะครับที่สงขลาในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง นะครับตุลาคมนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับแฟนๆ Honda นะครับในปีนี้นะครับเราก็จะมีการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race อยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนใน สาม ปีที่ผ่านมานะครับ และสนามที่สามนะครับก็คิดว่าเราจะมีการแข่งขันนะครับ Honda Civic One Make Race ซึ่งหลายๆท่านคงเห็นรถของเราอยู่แล้วนะครับเราเริ่มพัฒนารถตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็เรียกว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็เหลือรอความเตรียมพร้อมกับเรื่องของการเตรียม อุปกรณ์จากซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มแข่งกันได้นะครับซึ่ง Honda Civic ก็จะเป็นรถที่รุ่นที่สูงขึ้นกว่า City แล้วก็มีความแรงมากกว่านะครับก็คิดว่าน่าจะสร้างสีสันนะครับให้กับปีนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ City Hatchback One Make Race นะครับก็แน่นอนครับนักแข่งก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะครับโดยที่การแข่งขันปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าสนุกมากเพราะว่านักแข่งนะครับทุกท่านก็เคยได้สัมผัสนะครับแล้วก็รู้จักรถ Honda City Hatchback One Make Race เป็นอย่างดีแล้วนะครับมีเวลาคลุกคลีแล้วก็ใช้งานมันอยู่ประมาณ สอง ปีแล้ว ปีนี้นะครับเรียกว่าการ setting การ set up ทุกอย่างน่าจะลงตัวที่สุดนะครับก็ฝากติดตามชมได้นะครับเราจะมีการถ่ายทอดสดนะครับทาง จี พี ไอ Motorsport Page นะครับแล้วก็ทาง Honda One Make Race Page นะครับรวมถึง เอ็กซ์ โอ Autosport นะครับและกลางปีออนไลน์ แล้วก็มีอีกหลายเพจนะครับก็ลองติดตามมาดูความเคลื่อนไหวเราได้ตามเพจนี้ก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คงต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์เราก็คงไม่มีงานสนุกๆเช่นนี้มานะครับสำหรับแฟนๆ Honda นะครับแน่นอนครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ Honda Automobile ประเทศไทย จำกัดนะครับ ต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์สิงห์นะครับ สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็ B-Quik นะครับ Wise นะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ น้ำมัน พี ที แล้วก็ชุดแต่ง Modelos นะครับ แล้วก็partner ที่ร่วมพัฒนารถแข่งของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีแรกนะครับ ก็มี Power Lab นะครับ เอ ที พี Motorsport นะครับ Kuroki Racing HC Motorsport นะครับ แล้วก็ Hybrid Racing แล้วก็ท่อ Fujitsubo นะครับ ก็ขอฝากสินค้าต่างๆ ไว้ให้เป็นทางเลือกของทุกท่านด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างนี้นะครับเป็นตัวประกอบให้ Honda One Make Race นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่นิยมกับแฟนๆชาว Honda นะครับ ยังไงก็ขอฝากอีเวนต์นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันที่สนามทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ